สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเวทีชาวบ้านนะคะ ร่วมคิดพิชิตโกงกับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญค่ะ วันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่มาที่จังหวัดระยอง เราจะมาดูการขับเคลื่อนนะคะว่าภาคประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเป็นหูเป็นตาในเรื่องของการช่วยกันนะคะป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตได้อย่างไรกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ วันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะทั้งสี่ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะก็คือทางด้านของท่านธนกวีทาธรรมค่ะเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดระยองค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายธนกวีธาธรรม เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษสำนักงานปปชประจำจังหวัดระยองครับ
ท่านต่อไปนะคะก็คือทางด้านของท่านเรืองฤทธิ์ประกอบธรรมค่ะ ท่านเป็นปลัดจังหวัดระยองค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายฤทธิ์กอบธรรมปลัดจังหวัดระยองครับ
อีกหนึ่งท่านนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็คือทางด้านของคุณธรินทร์นวลชวีนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายธรินทร์ นนชวีผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยองครับ
และภาคประชาชนนะคะที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะก็คือทางด้านของคุณโชติฟางลอยนะคะผู้ประสานงานองค์กรงดเหล้าจังหวัดระยองและท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรจังหวัดระยองค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโชติฟางลอยครับเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายคนงดเหล้าแล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรกรจังหวัดระยองครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะสวัสดีค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะนอกจากแขกรับเชิญของเราทั้งสี่ท่านแล้วค่ะวันนี้ยังมีน้องๆเยาวชนนะคะจากวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดระยองค่ะมาร่วมรับฟังการพูดคุยกันในวันนี้เพราะว่าน้องๆเหล่านี้นะคะจะโตขึ้นเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่านะคะในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยฉะนั้นต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานดีๆก็คือการมีค่านิยมในการป้องกันการทุจริตกันก่อนค่ะถามประเด็นแรกค่ะถามทางด้านของปปช.ก่อนนะคะท่านมีความคิดเห็นว่าการทุจริตเนี่ยมันเป็นปัญหากับการพัฒนาประเทศยังไงบ้าง
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วนะครับการทุจริตเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญเลยครับที่จะขัดขวางความเจริญของประเทศเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยตัวงบประมาณนะครับที่เรามาจะมาดำเนินการในการ
อืม อืม ค่ะ
ก่อสร้างนะครับหรือว่าพวกระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับกลับกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้เงินงบประมาณนะอย่างคุ้มค่าและวัสดุการก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับมันไม่เป็นไปตามคุณภาพนั่นเองนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดผลกระทบครับผมต่อประชาชนในระดับพื้นที่ครับ
ค่ะ อืม อืม อืมแล้วอย่างภาคประชาชนเองเนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญไหมคะในการที่จะร่วมกันในเรื่องของการป้องกันการทุจริต
จริงๆแล้วเนี่ยตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับได้มีการบัญญัติตัวที่เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยไว้นะครับในมาตรา
ค่ะ
ห้าสิบ วงเล็บ สิบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้มีการกำหนดหน้าที่นะครับปวงชนชาวไทยเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ไม่สนับสนุนหรือร่วมมือการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นนะครับว่าหลายๆส่วนราชการนะครับจึงได้มีแผนปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตตลอดจนการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับในการเฝ้าระวังการทุจริตในระดับพื้นที่เพราะว่าในระดับพื้นที่ครับประชาชนในระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตำบลหมู่บ้านเนี่ยจะรับรู้รับทราบนะครับการดำเนินงานหน่วยงานภาครัฐเนี่ยในระดับพื้นที่ได้มากที่สุดนะครับและพร้อมที่จะส่งข่าวนะครับหรือว่าแจ้งเบาะแสต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเวลาเราไปพบเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามระเบียบไม่เป็นไปตามกฎหมายก็สามารถแจ้งให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไปครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมจริงๆแล้วในเรื่องของการทุจริตนะคะคุณผู้ชมคะจริงๆมีหน่วยงานปปชเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักเลยในการที่จะต้องสอดส่องดูแลแต่อย่าลืมว่าภาครัฐอย่างเดียวไม่ไหวหรอกเพราะว่าโอ้โหพี่น้องประชาชนมากมายเหลือเกินหลายๆหน่วยงานฉะนั้นนะคะคนที่อยู่ในชุมชนคนที่อยู่ในท้องถิ่นเองเนี่ยสามารถเป็นหูเป็นตาได้เพราะเขาอยู่กันมาตั้งแต่เกิดเขารู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรที่มันดูผิดปกติอ่าอันนี้ร่วมเป็นหูเป็นตาได้แน่นอนพอพูดถึงท้องถิ่นท้องที่แล้วค่ะต้องไปทางปกครองระยองบ้างทีนี้อยากให้ท่านปลัดได้เล่าถึงภารกิจหน้าที่ของปกครองระยองเนี่ยเราต้องทำหน้าที่ยังไงกับพี่น้องประชาชนบ้างคะ
ใช่
ครับก็ในจังหวัดระยองเองเนี่ย ในนามของที่การปกครองจังหวัดเนี่ยเราเราจะเป็นหน่วยงานหลักที่รับบทบาทนโยบายมาจากกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองนะครับในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม
นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอก็มีทางที่การปกครองอำเภอหรือนายอำเภอ
อืม
นะครับมีปลัดอำเภอมีข้าราชการส่วนในตำบลหมู่บ้านก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ช่วยในอำเภอในการทำหน้าที่ซึ่งในส่วนนี้ของเราเองเนี่ยคือปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แข่งขันแข่งขันนะครับแต่ส่วนหนึ่งถามว่ามีการร้องเรียนเรื่องการประพฤติมิชอบไหมส่วนใหญ่แล้วคือไม่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดระยองแต่จะเป็นเรื่องของการร้องเรียนพฤติกรรมว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบบริการไม่ดีอะไรประมาณนี้มากกว่าที่ผ่านมานะครับเพราะเราเป็นหน่วยงานหลักที่ให้บริการพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม อืม อืม
ในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ
เหมือนเป็นด่านแรกในชุมชนคิดอะไรไม่ออกมีปัญหาอะไรบอกผู้ใหญ่บ้านก่อนอ่าแล้วก็เป็นลำดับขั้นต่อไปแต่แน่นอนว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
อ่าไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งหน่วยงานที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะเวลาที่พี่น้องประชาชนในจังหวัดรู้สึกว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหาอยากที่จะหาทางออกหาทางให้หน่วยงานต่างๆเข้าไปช่วยเหลือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสอบถามทางด้านของท่านผอ.ศูนย์นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดระยองมีพี่น้องประชาชนเขาได้มีการสะท้อนหรือว่าไปร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาการ ประพฤติมิชอบหรือว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันบ้างไหมคะ
ครับ ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็ขอนำเรียนว่าก่อตั้ง ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ โดยคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ค่ะ
อันนี้ก็ผ่านมา สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วนะครับ ในส่วนของจังหวัดระยองเนี่ยรวมๆเนี่ยเรารับทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ประชาชนใช้บริการ สี่พันสามร้อย กว่าเรื่อง
อืม
นะครับ เมื่อดูข้อมูลแล้วจะเป็นการร้องเรียนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยห้าสิบ เรื่องนะครับ
ค่ะ
คือโดยรวมๆนะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึงผลนะ ก็คือแจ้งเบาะแสว่าเจ้าหน้าที่รัฐ ทุจริตบ้าง ประพฤติมิชอบบ้าง อันนี้เราก็จะต้องดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จากข้อมูลเนี่ยก็ไม่ได้พบว่ากระทำทุจริตดังที่กล่าวอ้างนะครับ เราก็ทำการสอบสวนแล้วก็ สรุปแจ้งผู้ร้องไปให้ทราบนะครับ โดยผ่านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนี่แหละ ที่แจ้งมาทั้งทุกช่องทางนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเดินเข้ามาหาที่ศูนย์ดำรงธรรมเอง หรือเขียนจดหมายนะครับ
ค่ะ
โดยที่เราเองเนี่ยก็จะต้อง ปกปิดชื่อผู้ร้องไว้เป็นความลับนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยกล้าที่จะแจ้งเบาะแสให้เราครับ
อืม ค่ะพอจะยกตัวอย่างเคสที่ศูนย์ดำรงธรรมได้ได้มีการรับแจ้งไหมคะเล่าให้กับน้องๆแล้วก็คุณผู้ชมได้รับทราบหน่อยว่าลักษณะการที่เขามาแจ้งเนี่ยเอ่อเป็นเคสที่เรารู้สึกว่าเรากำลังดำเนินการอยู่เป็นลักษณะไหน
งั้นก็ขออนุญาตยกตัวอย่าง
ค่ะ
เร็วๆนี้เองนะครับ ก็เป็นการ
ค่ะ
ประชาชนร้องมาว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลแห่งหนึ่งนะครับกระทำทุจริตเรียกรับเปอร์เซ็นต์
อืม
ในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเป็นเป็นมือขวาของท่านนายกเทศมนตรีประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืม
พอรับเรื่องแล้วเนี่ยเนื่องจากเป็นเทศบาลตำบลนะครับ เราก็จะต้อง ให้ทางท่านนายอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลเนี่ยทำการสอบสวนนะครับ ซึ่งระเบียบกฎหมายกำหนดไว้เป็นผู้กำกับดูแลเทศบาลนะครับ แต่ในในชั้นนี้นะครับ ผลการสอบสวนเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ได้มีมูลนะครับ
อืม
ไม่ได้มีมูลที่จะเชื่อได้ว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นเนี่ยกระทำทุจริตจริงนะครับก็จึงยุติเรื่อง
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งแค่หนึ่งตัวอย่าง
อืม
นะครับ
อืมก็จะเป็นลักษณะเคสนี้คือเวลามีคนมาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเราจะไม่ได้ว่าฟันธงว่าสิ่งที่เขาร้องเรียนน่ะผิดทันทีเราต้องมีการสืบสวนนะว่าคนที่ดูแลเรื่องนี้ไปดูซิว่าเขาทำกระทำผิดจริงไหมมีมูลไหมตามความผิดนี้ไหม
ครับต้องให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมเขาด้วยครับ
จากนั้นเขาจะสืบอืม ค่ะนะคะเป็นกระบวนการที่ต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นนะคะต้องร่วมกันในการที่ต้องบูรณาการปราบปรามป้องกันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมากันถึงภาคประชาชนกันบ้างนะคะ ทางด้านของคุณโชติค่ะ ในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยค่ะเราเคยมีการสะท้อนปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันในพื้นที่ ออกมาให้ให้ให้หน่วยงานต่างๆได้รับทราบบ้างไหมคะ
ครับขอเรียนนำเรียนอย่างนี้นะ ภาคประชาสังคมเราอะ
ค่ะ
เรามีเครือข่ายกันทั้งจังหวัดนะครับ
อืม
ซึ่งเครือข่ายเนี่ยเราจะ เราจะตรวจสอบจะดูแล
อืม
ทุกๆเรื่องนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องการกระทำผิดกฎหมายของกลุ่มทุนนะครับหรือว่าการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องการ การทำงานของภาคประชาสังคมเนี่ยเรามีกลุ่ม กลุ่มเฝ้าระวังน้ำผิวดิน นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เฝ้าระวังเรื่องการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันเป็นปัญหา หลักของจังหวัดระยองอยู่นะครับ ซึ่งกลุ่มระระวัง กลุ่มนี้ก็จะเป็นคอยสอดส่องนะครับว่า กลุ่มทุนนะครับโดยโดยเฉพาะ นักลงทุนนะ โดยเฉพาะทุนสีจีน
ค่ะ
ทุนสีเทาทุนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในจังหวัดระยองของเรา
ค่ะ
นะครับโดยใช้ พื้นที่ที่เรามีการ ประกาศว่าเป็นเขต อี อี ซี
อืมค่ะ
ในการมากระตุ้นเศรษฐกิจ ในภาคอุตสาหกรรมนะครับเราก็จะมีการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็เราก็จะมีกลุ่มสื่อนะครับกลุ่มสื่อเนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้ง ที่ภาครัฐ ไม่ได้ขับเคลื่อนไม่ได้ดำเนินการ สื่อเนี่ยจะเป็นตัวที่นำมาเผยแพร่
อืม
นะครับจะทำให้ประเด็นปัญหาขึ้นมานะครับจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างไม่ว่าเรื่อง โรงงานไฟไหม้นะครับที่ หนองละลอกหนองพะวานะครับของจังหวัดระยองของเรานะครับไม่ว่าเรื่องการถมที่ดินนะครับของกลุ่มทุนจีนที่เป็นเรื่องร้อนแรงร้อนแรงมานะครับก็เกิดจากสื่อนะครับสื่อที่นำเสนอ
ค่ะ อืม อืม
นะครับพอสื่อนำเสนอก็จะเกิดการ การตรวจสอบนะครับเกิดการตรวจสอบของภาครัฐเข้าไปว่าเออทำไมปล่อยปละละเลยนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าการลงทุนขนาดนี้
ค่ะ
มันจะรอดพ้นสายตาของ ของนักลงทุนหรือว่าของข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในตำบลนั้นๆฉะนั้นภาคประชาสังคม
อืม
มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือในการ ปราบโกง
ค่ะ
นะครับ จะทำให้เกิดการโปร่งใสมากขึ้นนะครับแล้วก็ป้องกัน
อืม
การกระทบ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดระยองของเรานะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องประเด็นปัญหาเรื่องการ เข้ามา อาศัยอยู่ในจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประชากรแฝงนะครับโดยเฉพาะอำเภอนิคมพัฒนานะครับอำเภอนิคมพัฒนาเนี่ยจะเป็น
อืม
อำเภอหนึ่งที่เป็นมีที่ดินนะครับอยู่ในอำนาจของนิคมสร้างตนเองนะครับนิคมสร้างตนเองก็จะจัดสรรให้กับเกษตรกร
ค่ะ
ผู้มีรายได้น้อยยากจนให้เข้าไปทำการเกษตรนะครับ
อืม
แต่พอระยะหลัง กลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมเข้ามามีมีบทบาทในจังหวัดระยองมากขึ้น ทำให้จำนวนที่ดิน มูลค่าที่ดินมันแพงขึ้น
อืม
พอค่าที่ดินแพงขึ้นคนที่ได้รับสิทธิ์จาก นิคมสร้างตนเองเนี่ย ก็ ใช้ช่องโหว่ของกฎหมายนะครับ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะไม่ทราบด้วยก็ได้นะครับไปขายที่ดินให้กับผู้ที่อยากจะมาอยู่ในจังหวัดระยองนะครับ
อืมค่ะเหมือนขายสิทธิ์
ทีนี้ผู้ที่ผู้ที่เข้ามาอยู่ในระยองเนี่ย
ค่ะ
ก็ ต้องการที่ดินที่อยู่ นะครับต้องการมาสร้างบ้านในจังหวัดระยองก็ไปซื้อที่ดินจากผู้ที่รับสิทธิ์จากนิคมสร้างตนเองแต่หารู้ไหมว่าที่ดินนั้นไม่สามารถ ซื้อขายได้นะครับพอซื้อมาซื้อมาเสร็จก็มาสร้างบ้านนะครับมาสร้างบ้านเสร็จ
ซื้อขายได้
ก็ต้องไปขออนุญาต
ค่ะ
ขอไฟขอน้ำ ขอถนนจากท้องถิ่น
อืม
ทีนี้การขั้นตอนเนี่ยถ้าเกิดที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ มันก็ดำเนินการยาก
ขออนุญาตไม่ได้
นะครับก็เป็นเรื่องที่ทำให้ท้องถิ่นก็เกิด มีปัญหาหนักใจในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของคนที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดระยอง
อืม
นะครับฉะนั้นปัญหานี้คือเป็นปัญหาที่
ค่ะ
ที่ต้อง ต้องรีบแก้ไข
อืม
นะครับโดยการประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่มาอยู่ในระยองทราบว่าประเด็นปัญหาตรงนี้คุณมาซื้อที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
อาจจะใช้ช่องโหว่ของกฎหมายหรือว่าต้องการสิทธิ์แค่อยู่มาเฉยๆเนี่ยต้องให้เขาทราบ
อืม ก็ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันอย่างนี้สอบถามมาทางด้านของท่านศูนย์ดำรงธรรมผอ.ศูนย์ดำรงธรรมอย่างกรณีอย่างที่ท่านคุณโชติได้บอกไว้อย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
ชาวบ้านเองที่เป็นหูเป็นตาแล้วเจอกรณีนี้สามารถที่จะมายื่นเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมได้ไหมคะในกรณีแบบนี้
ครับยื่นยื่นได้ซึ่งซึ่งเราเปิดโอกาสอยู่แล้วนะครับที่จะมาแจ้งเบาะแสนะครับเพราะว่าชาวบ้านได้อยู่กับพื้นที่อยู่กับชุมชนจะรู้เห็นเลยใครเข้าคนออกจะรู้ดีกว่าเจ้าหน้าที่รัฐอีกเพราะว่าศูนย์ทำเองก็อยู่ศาลากลางบางทีไม่ไม่รู้
อืม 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 ค่ะ อืม
อันนี้เราต้องอาศัยภาคประชาชนนะครับเป็นคนที่จะมาแจ้งเบาะแสให้เราเราเองแหละมีหน้าที่ที่ต้องขอบคุณเขาแล้วก็
อืม
ชวนทีมที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
บางทีก็ชวนท่านปปชด้วยเข้าลงไปดูในหน้างานนะครับว่า
อืม อืม
โอ้ว่าว่าที่ชาวบ้านแจ้งมาเป็นอย่างนี้นะเราเราต้องรีบไปดูแล้วเพื่อระงับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ค่ะอย่างกรณีนี้เองพอศูนย์ดำรงธรรมสมมติรับเรื่องมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการส่งไปยังปกครองท้องถิ่นด้วยไหมคะอย่างปกครองระยองเนี่ยก็ต้องเหมือนทำงานบูรณาการร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างนี้ถ้าเกิดได้รับเรื่องแบบนี้มาแล้วเนี่ยทางปกครองระยองต้องดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ต่างจากศูนย์ดำรงธรรมครับเพราะเราทำงานร่วมกัน
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะว่าอย่างกรณีลงพื้นที่เนี่ยศูนย์ดำรงธรรมก็ประสานนายอำเภอปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านในการลงไปตรวจสอบอย่างเช่นมีการแจ้งว่ามีการขุด
ค่ะ
ป่าถางป่ามีการบุกรุก
อืม ค่ะ
ป่าขุดสระอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีการลงร่วมกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสำคัญที่คือคือที่พูดทั้งหมดทุกท่านพูดคือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน
อืม อืม
การที่มีมีวันนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะภาคประชาชนแจ้งเบาะแส
ค่ะ
สื่อมวลชนนำเสนอข่าวมานะครับทางเรารู้นะครับศูนย์ธรรมรู้ส่วนราชการรู้ก็จะร่วมกันลงไปบูรณาการในการจัดการว่าปัญหานี้มันมันบุกรุกจริงไหมอยู่ในเขตป่าจริงหรือไม่บางทีอาจจะเป็นที่ดินเขาทำกินอยู่เดิมแต่เขาตัดต้นไม้ออกโค่นยางออกเพื่อจะปลูกต้นไม้ไปเปลี่ยนพันธุ์ใหม่เราก็ไปตรวจสอบว่าอันนี้อยู่ในเขตป่าไม้หรือไม่ก็เชิญป่าไม้เชิญใครที่เข้าไปโดยมีนายอำเภอมีกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมตรวจสอบครับ
อืม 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 เหมือนเวลาเราลงพื้นที่ไปดูในเหตุต่างๆ หน้างานต่างๆเนี่ยก็จะมีศูนย์ดำรงธรรมล่ะ มีชาวบ้านผู้ร้องเรียนล่ะมีปกครองลงไป
ครับ ครับ
มีปปชเองก็ติดตามลงไปเหมือนกัน แล้วที่อย่างกรณีนี้เนี่ยพอเราลงไปแล้วปรากฏอ่ะผิดจริง หรือว่าเจอว่าอ่ะเป็นอย่างที่เขาร้องเรียนจริง อย่างปปชต้องทำหน้าที่ยังไงต่อคะ
ครับคือปปชนะครับหน้าที่และอำนาจหลักเนี่ยจะอยู่ที่ในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
นะครับที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
กับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่ากรณีว่าเรารู้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐท่านใดนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับก็เราจะดำเนินการต่อไปตามกฎหมายปปชนั่นเองครับ
ค่ะ อืม เวลาลงพื้นที่แล้วมีการกระทำผิดจริงแหละ ไปดูเลยว่าเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อให้หรือเปล่ามีการเซ็นเอกสารต่างๆ
ใช่ครับ
แบบเอื้อให้กับนอมินีตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดมีปปชดำเนินการต่อเลย
ใช่ครับ ครับ ครับผมใช่ครับ
อืมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนขั้นตอนเนาะในการที่เราจะได้มีการติดตามนะคะในเรื่องของการปราบปรามการทุจริต อย่างที่บอกค่ะว่าไม่สามารถที่จะทำหน่วยงานเดียวค่ะภาคประชาชนเป็นกลไกสำคัญเป็นมดงานเล็กๆที่สำคัญนะในการที่จะลงพื้นที่ไปดูสอดส่องเป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดแล้วก็แจ้งการกระทำความผิดหรือว่าอะไรที่มันเห็นแล้วมันดูผิดปกติเนี่ยมายังหน่วยงานต่างๆแล้วหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนตรวจสอบนะคะแล้วก็แจ้งไปยังปปชหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทีนี้เนี่ยนอกจากแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านตรงนี้แล้วนะคะยังมีน้องๆเนาะที่เป็นตัวแทนที่มาร่วมรับฟังในวันนี้นะคะก็มีคำถามอยากที่จะถามขึ้นมาว่าเอ๊ะน้องเนี่ยเป็นเยาวชนเนี่ยเราจะมีส่วนร่วมยังไงเดี๋ยวให้น้องช่วยถามคำถามพี่หน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะทราบอะค่ะว่า คือณปัจจุบันนะคะในชุมชนอาจจะมีการทุจริตและคดโกงอยู่มากคือหนูสามารถคือหนูอยากจะทราบว่าหนูสามารถที่จะป้องกันการทุจริตและคดโกงได้อย่างไรบ้างคะ
อ่าอ่าให้ท่านปปชเลยค่ะตรงสายเลย
สำนักงานปปชนะครับองค์กรหลักในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระดับประเทศซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีสำนักงานปปชประจำจังหวัดครบทุกจังหวัดนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพบเห็นนะครับการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับสามารถแจ้งได้ที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยครับ
อืม
หรือโทรสายด่วนหนึ่งสองศูนย์ห้าก็ได้หรือว่าถ้าตอนนี้เนี่ยระบบ
อืม
เรามีนะครับที่เป็นระบบ e-service การรับเรื่องร้องเรียนนะครับผ่านระบบออนไลน์สามารถเข้าได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานปปชครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
อืมนะคะเป็นช่องทางไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานเองหรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์สายด่วนได้ทุกอย่างแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกน้องอีกทีนึงว่าไม่ว่าจะเป็นปปช ปกครองจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนนะเครือข่ายที่เป็นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีเครือข่ายที่เข้มแข็งเนี่ยสามารถจะแจ้งผ่านภาคประชาชนได้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันนะจะ walk in ไปบอกเรื่องราวจริงเท็จยังไงแล้วแต่เดี๋ยวศูนย์ดำรงธรรมจะมีกระบวนการในการลงไปสืบเสาะหาข้อเท็จจริงเองปกครองจังหวัดเหมือนกันนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านนึกใครไม่ออกไปก่อนกำนันผู้ใหญ่บ้านปรึกษาปัญหากันก่อนหรือนะคะอย่างน้องๆเยาวชนเนี่ยเล่นโซเชียลได้นะคะช่องทางออนไลน์นี่คล่องนี่สามารถที่จะติดต่อปปชจังหวัดได้เลยนะคะทีนี้เนี่ยอยากให้แต่ละท่านเนาะฝากถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะช่วยเป็นกระบอกเสียงในการร่วมให้ทุกท่านเนี่ยได้มีเขาเรียกว่าจิตสำนึกเนาะในการที่จะต้องร่วมกันปราบปรามแล้วก็ป้องกันการทุจริตเดี๋ยวเริ่มจากท่านปปชก่อนค่ะ
ครับอย่างที่ผมนำเรียนไปครับว่าตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะไม่ร่วมมือและสนับสนุนการประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ
ค่ะ
ดังนั้นครับสำนักงานปปชแค่หน่วยงานเดียวครับเราไม่สามารถดูแลนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดทั้งจังหวัดเนี่ยได้ทั่วถึง เราต้องอาศัยภาคีเครือข่ายภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึงภาคเอกชนนะครับและภาคประชาสังคมภาคประชาชนในระดับพื้นที่ หากรู้เห็นการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับสามารถแจ้งมาได้ที่ทางสำนักงานปปชประจำจังหวัดนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับเบื้องต้นเนี่ยแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับเพื่อสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตครับ
ค่ะท่านปลัดค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับในส่วนของผมก็อยากจะเชิญชวนภาคประชาชนรวมทั้งนักศึกษาทุกท่านนะครับว่าเราต้องไม่ทนและไม่นิ่งเฉย การไม่ทนไม่นิ่งเฉยหมายถึงว่าเราเองจะต้องเป็นส่วนที่ไม่สนับสนุนด้วยนะครับว่าให้เกิดการทุจริตเราต้องไม่เอื้อให้ข้าราชการเองเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกเราโดยการทุจริต
อืม
นะครับส่วนที่หนึ่งส่วนสองคือเจอเบาะแสต่างๆที่พบเห็นข้าราชการนะครับหรือหน่วยงานใดแล้วแต่ที่กระทำการทุจริตคิดว่าไปในทางที่ไม่ถูกไม่ชอบก็ให้แจ้งเบาะแสมาไม่ว่าจะปปชก็ดีศูนย์ดำรงธรรมก็ดีนะครับ
อืมค่ะท่านผอ.สมรงธรรมค่ะเชิญฝากนิดนึงค่ะ
ครับก็ศูนย์ดำรงธรรมก็ จะเป็น หน่วยงานหลักนะครับในการรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับก็อยากจะให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นศรัทธานะครับว่าว่าเราจะปกปิดข้อมูลของท่านเป็นความลับแล้วก็จะ ทำหน้าที่ให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดนะครับเอาถ้าผิดจริงก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดครับก็อยากให้ประชาชนเนี่ย ใช้บริการนะครับร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับเบอร์โทรโทรฟรีนะครับหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับยินดีให้บริการครับ
ค่ะทีนี้ไปถึงภาคประชาชนบ้างค่ะอยากให้รณรงค์สักนิดนึงค่ะว่าภาคประชาชนเข้มแข็งเราจะปราบปรามการทุจริตค่ะ
ครับ ครับก็ขอฝากน้องๆนะครับว่าภาคประชาชนเนี่ยสำคัญที่สุด ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทย ให้พ้นจาก การโกงได้นะครับ เราพบว่าประเทศไทยเนี่ย การบังคับใช้กฎหมาย มีปัญหาที่สุดนะครับฉะนั้นเมื่อการบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาที่สุดเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ก็ทำงานยากนะครับฉะนั้นภาคประชาชน นะครับเยาวชนหรือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เอ่อเป็นส่วนสำคัญนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีสื่อในมือ นะครับเรามีสื่อในมือ เราทุกคนเชื่อว่ามีมือถือโดยโดยเฉพาะเยาวชนนะครับเอ่อถ้าเราเห็น ในสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากลสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับให้เราช่วยกันนะครับช่วยเผยแพร่นะครับสิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกกฎหมายเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับ สิ่งนี้ครับจะช่วยลดการโกงได้นะครับก็ขอฝากพี่น้องประชาชนหรือว่าเยาวชนนะครับ ซึ่ง ผมว่าเป็นอนาคตของชาตินะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าเยาวชนเนี่ย มีความ หนักแน่นมีความตระหนักต้องการพิชิตความโกงให้หมดการคอร์รัปชันไปจากประเทศไทยเนี่ยพวกเราเนี่ยคิดว่า รุ่นรุ่นน้องเนี่ยสามารถทำได้ นะครับถึงจะไม่หมดแต่ก็ลดลงได้นะครับก็ฝากให้เยาวชนนะครับซึ่งเป็น เอ่อเป็นคนสำคัญของประเทศ ในอนาคตช่วยกันครับช่วยกันสอดส่องดูแลผ่านระบบ ที่เรามีอยู่นะครับ
ค่ะอย่างที่ทุกท่านบอกไว้นะคะว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตนะคะทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานปปชปกครองจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมหรือแม้แต่เครือข่ายพี่น้องประชาชนนะคะเราต้องร่วมมือกัน ยิ่งถ้าเกิดเป็นภาคประชาชนด้วยแล้วเป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดในการที่จะดูว่าตรงไหนมันผิดปกติตรงไหนที่มันส่อไปถึงในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมือถือของเรามีประสิทธิภาพมากพอในการที่จะถ่ายเก็บการเคลื่อนไหวต่างๆแล้วใช้เป็นหลักฐานในการที่จะมาร้องเรียนสิ่งที่มันไม่ดีในชุมชนได้นะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะเน้นย้ำว่าเรื่องของการทุจริตไม่ได้เป็นของหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียวนะคะทุกคนสามารถที่จะช่วยกันทำให้สังคมไทยเนี่ยปราศจากการโกงหรือว่าการทุจริตคอร์รัปชันได้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสี่ท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะ และที่สำคัญนะคะขอบคุณสถานที่ของเราในวันนี้ด้วยนะคะก็คือทางด้านของวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดระยองค่ะแล้วก็รวมถึงน้องๆวันนี้ที่มาร่วมสังเกตการณ์นะคะร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเวทีชาวบ้านร่วมคิดพิชิตโกงแล้วค่ะดิฉันแล้วก็แขกรับเชิญทุกท่านลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ